ครั้งก่อนเรา ทราบถึง ความหมายของระยะทางการกระจัดแล้วก็ตำแหน่งไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาต่อ อัตราเร็ว อัตราเร็วคืออะไรอัตราเร็วคือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ระยะทาง ที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา อ่าเพราะฉะนั้นมันจะมี keyword อยู่สองคำคือระยะทางกับเวลา ระยะทางของเราคือตัว d เวลาของเราคือตัว t ระยะทางของเราเนี่ยครับเป็นปริมาณ สเกลาร์ อ่าเพราะฉะนั้น อัตราเร็วของเรามันจึงเป็นปริมาณสเกลาร์ด้วยเช่นกัน อ่า มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาทีย่อคือตัวเมตรแล้วก็หารด้วยวินาทีนะครับสัญลักษณ์คือ V อืมนี่คืออัตราเร็ว เพราะฉะนั้นจากนิยามอัตราเร็วระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ผมจะได้ว่าอัตราเร็ว v เท่ากับ d ส่วน t เดลต้า d ส่วนเดลต้า t อ่ะ d ส่วนเดลต้า t อ่านั่นเอง นี่คือความหมายของอัตราเร็วอ่ะ ได้เนาะอัตราเร็ว ต่อไปเรามาดูความเร็ว ความเร็วคือการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา การกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลาการกระจัดของเราคือเดลต้า x เวลาของเราคือ t อ่าเดลต้า t เป็นปริมาณ เวกเตอร์เพราะว่าการกระจัดของเราตรงนี้ครับมันเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้น ความเร็วของเราจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์เช่นเดียวกัน ปริมาณเวกเตอร์ มีหน่วยเป็น เมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกัน ตัวย่อคือเมตรต่อวินาที สัญลักษณ์คือ V จริงๆมันต้องเป็นเวกเตอร์ V อะเนาะ เวกเตอร์ V อ่า ดังนั้นเราจะหา เราจะหาความเร็วได้จาก V เท่ากับเดลต้า x ส่วนเดลต้า t กรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน x นะ อ่า ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน x อย่างเดียว เราจะได้ว่า เราจะได้ว่า ทิศทางของความเร็วเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับ ตำแหน่งอ้างอิงไปขวาเป็นบวกไปซ้ายเป็นลบเพราะฉะนั้นจากสมการเวกเตอร์ตรงนี้ครับผมจึงเขียนเป็นสมการธรรมดาได้เป็น vx ความเร็วในแนวแกน x นะ vx เท่ากับ delta x ส่วน delta t อ่า ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงครับ ทิศของความเร็ว ทิศของความเร็วเนี่ยครับ มีทิศเดียวกับการกระจัด อ่า ความเร็วมีทิศเดียวกับการกระจัดถ้าเกิดว่าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน y เราก็จะได้เป็น vy เท่ากับ delta y ส่วน delta t ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ในแนวแกน z vz เท่ากับ delta z ส่วน delta t อืม ต่อไปความเร่งความเร่งคืออะไรความเร่งคืออัตราการเปลี่ยนความเร็วต่อหนึ่งหน่วยเวลา อัตราการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ต่อหนึ่งหน่วยเวลา ดังนั้นมันจะคือ delta v ตรงนี้นะครับถ้าเป็นในแนวแกนนี้ก็คือ delta vx ในหนึ่งหน่วยเวลาคือ delta t เป็นปริมาณอะไร เป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเร็วของเราเนี่ยครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ มีหน่วยเป็น เมตร ต่อ วินาที กำลังสอง เขียนคือเมตรต่อวินาทีกำลังสอง สัญลักษณ์คือ A ถ้าเกิดว่า A ในแนวแกน x ก็เป็น ax ดังนั้นเราจะหาความเร่งได้จาก ax เท่ากับ delta vx ส่วน delta t อ่า คราวนี้มันมี อีก point หนึ่งที่ต้องให้ทราบคือถ้าความเร่งเป็นบวกแสดงว่าความเร็วเพิ่มขึ้น เราก็เรียกว่าความเร่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความเร่งเป็นลบ แสดงว่าความเร็วเนี่ยมันจะลดลงถ้าความเร็วลดลงเนี่ยความเร่งเนี่ยเราจะเรียกว่าความหน่วงมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างแรก เด็กคนหนึ่งเดินไปทางทิศเหนือสามร้อยเมตรหลังจากนั้นไปทางทิศตะวันออกสี่ร้อยเมตร ใช้เวลาในการเดินทั้งหมดห้าร้อยวินาทีเด็กคนนี้เดินด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยกี่เมตรต่อวินาทีโอเค ขั้นแรกนะครับเรามาวาดแผนผังการเดินของเด็กคนนี้ก่อน อ่าให้แผนผังอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ขั้นแรกคือเด็กคนนี้สตาร์ท จุดสตาร์ทคือ ที่ t เท่ากับศูนย์แล้วเดินขึ้นไปทางทิศเหนือ ตรงนี้ สามร้อยเมตร ดังนั้นผมจะให้จุดตรงนี้ครับเป็นจุดที่ ศูนย์ เริ่มต้น t เท่ากับศูนย์วินาที อ่ะ ไปถึงที่จุดตรงนี้ครับ t เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่บอก โดยที่เดินขึ้นไปข้างบนตรงนี้ได้ สามร้อยเมตร เสร็จแล้วไงต่อ เสร็จแล้วเด็กคนนี้ เดินไปทางทิศ ตะวันออก ทิศตะวันออกคือ ทางขวาของทิศเหนือ สี่ร้อยเมตร อ่า สี่ร้อยเมตร เพราะฉะนั้น มาสิ้นสุดที่จุดตรงนี้ ที่สิ้นจุดตรงนี้ครับเวลาของเราได้ ห้าร้อยวินาทีพอดี อ่า เด็กคนนี้เดินได้เดินด้วยอัตราเร็วเฉลี่ยและความเร็วเฉลี่ยกี่เมตรต่อวินาทีอ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวแรกก่อนคือความเร็วเฉลี่ยเอ้ยอัตราเร็วเฉลี่ยขอโทษ อัตราเร็วเฉลี่ยของเราย่อคือตัว v v ของเราหายังไง v เท่ากับ d ส่วน เดลต้า t อ่ะ ระยะทางทั้งหมดที่ เด็กคนนี้เคลื่อนที่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นที่ t เท่ากับศูนย์แล้วเดินมาตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้น d ช่วงแรก ก็คือสามร้อยเมตรนี่คือ ดี หนึ่ง ช่วงแรก ต่อไปหลังจากนั้นเดินจากตำแหน่งตรงนี้มาที่ตรงนี้ อีกสี่ร้อยเมตร ตรงนี้คือ D ช่วงที่สอง เพราะฉะนั้นระยะทางรวมของการเคลื่อนที่ของเด็กคนนี้ D รวม จึงเท่ากับ ดี หนึ่ง บวก ดี สอง เท่ากับ สามร้อย บวก สี่ร้อย เท่ากับ เจ็ดร้อยเมตร อ่า ซึ่งเด็กคนนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เดลต้า ที ของเด็กคนนี้ ห้าร้อย วินาที ดังนั้นเราเอาเราเอา D รวมเท่ากับเจ็ดร้อยตรงนี้ครับกับเวลาเดลต้า ที ตรงนี้ครับไปแทนในสมการนี้ ไปแทนในสมการนี้ อ่า เราจะได้เป็น v เท่ากับ d คือเจ็ดร้อย เมตร ส่วนเวลาเดลต้า t คือห้าร้อย วินาที ก็ตัดกัน ศูนย์ ศูนย์ เหลือ v ของเราคือ เจ็ดส่วนห้า เมตรต่อวินาที นี่คืออัตราเร็ว อ่า ต่อไปเรามาดูความเร็ว ความเร็ว v เขียนเวกเตอร์นะ ใส่ absolute ไปด้วย บอกว่าเอาแค่ขนาดอย่างเดียว เท่ากับ เดลต้า x แต่ตอนนี้มันเคลื่อนที่ในสามมิติ เราก็กลายเป็นเดลต้า d ไปแล้วกันครับ ให้เป็นเดลต้า d ส่วน เดลต้า t อืมผมใช้เป็น r ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาเวกเตอร์ลับ เป็นเดลต้า r ส่วนเดลต้า t เราจะได้การกระจัดคือลากจากตำแหน่งเริ่มต้น ไปถึง ตำแหน่งเส้นตรงที่ลากจากตำแหน่งเริ่มต้นไปตำแหน่งสุดท้าย นี่คือขนาดของการกระจัด คือเวกเตอร์ r เพราะฉะนั้นจะหาขนาดของเวกเตอร์ r ได้จาก สี่ร้อยกำลังสอง บวก สามร้อยกำลังสอง ดังนั้นขนาดของเวกเตอร์ r เท่ากับ square root สี่ร้อยกำลังสอง บวกสามร้อยกำลังสอง ซึ่งจะเท่ากับ ห้าร้อยเมตร นี่คือขนาดของเวกเตอร์ r นะครับ ดังนั้นผมจะได้เป็นห้าร้อย เมตร ส่วนเวลาที่เคลื่อนใช้ในการเคลื่อนที่คือห้าร้อย วินาที เราก็ตัดกันหมด ก็เหลือหนึ่งส่วนหนึ่ง ดังนั้น ขนาดของ ความเร็วจึงเท่ากับห้าร้อย เมตร ต่อวินาที แต่เดี๋ยวก่อน ยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะขนาดของความเร็วมีทิศเดียวกับขนาดของการกระจัด ดังนั้นถ้าขนาดของความเร็วไปทางนี้ ขนาดของการกระจัดไปทางนี้ ขนาดของความเร็วก็ไปในทิศเดียวกัน ดังนั้นเราต้องหาทิศทางด้วย เพราะว่าความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ผมให้ตรงนี้เป็นอัลฟา อ่า เรารู้ตรงนี้สี่ร้อยเมตร ตรงนี้สามร้อยเมตร ดังนั้นผมจะได้ว่า ค่าแทนของอัลฟาเท่ากับ สามร้อย ส่วนสี่ร้อย แทนแอลฟาจึงเท่ากับเท่ากับสามส่วนสี่ มุมแอลฟา เท่ากับ ล้ำไปข้ออื่น มุมแอลฟาจะเท่ากับ สามสิบเจ็ดองศา เพราะฉะนั้นเราจึงตอบว่าโดยที่มุมแอลฟาเท่ากับสามสิบเจ็ดองศา กับแกน x อ่า อันนี้คือตัวอย่างแรก ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่สองเลยเดี๋ยวได้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเองยาวๆไปเลย อ่ะ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งไปบนเส้นตรงเมื่อเวลาผ่านไปหกวินาทีมีความเร็วเป็นสิบแปดเมตรต่อวินาที ถ้าอัตราเร็วเพิ่มขึ้นอย่างสม่ำเสมอรถคันนี้มีความเร่งเท่าใดอ่ะโอเคเราลองวาดรูปก่อน รถคันหนึ่งเคลื่อนที่จากหยุดนิ่ง แล้วเวลาผ่านไปหกวินาที รถคันนี้มีความเร็วเป็นสิบแปดเมตรต่อวินาที ดังนั้นถ้าเกิดว่าผมกำหนดให้ ตำแหน่งแรกที่พิจารณา เวลา t เท่ากับศูนย์วินาที t หนึ่งนะ เวลา t สอง ก็เท่ากับ หกวินาทีอันนี้คือเวลาผ่านไปหกวิ ตอนแรกก็บอกว่ารถหยุดนิ่งแสดงว่าความเร็วเริ่มต้น วี หนึ่ง เท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาที ความเร็วเมื่อผ่านไปหกวิ วี สอง เท่ากับ หก อืม สิบแปดเมตรต่อวินาที ดังนั้นผมจะได้ว่า จะหาอัตราเร็วอัตราเร่งของรถคันนี้หาจาก A เท่ากับ เดลต้า V ส่วนเดลต้า T วี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ดังนั้น A เท่ากับ เดลต้า วี เอ็กซ์ คือ V สอง ในแนวแกน x ลบ วี หนึ่ง ในแนวแกน x ส่วนด้วยเดลต้า t หรือ t สอง ลบ t หนึ่ง อ่ะ A ในแนวแกน x ของเราจึงเท่ากับ สิบแปด ลบศูนย์ส่วน หกลบศูนย์จึงเท่ากับ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองต่อ อ่า โอเคครับนี่คือตัวอย่างของการหาอัตราเร็วความเร็วแล้วก็ความเร่งครับผม